คาร์โบไฮเดรตผู้ป่วยไตเสื่อม อะไรควรกิน อะไรควรหลีกเลี่ยงคาร์โบไฮเดรตนอกจากเป็นข้าวแป้งที่เรารับประทานร่างกายก็จะแปลงไปเป็นน้ำตาลสะสม ซึ่งค่าส่วนที่เกินจากการที่เรากินก็ไปผ่านกระบวนการขับออกทางไต ส่วนที่เหลืออยู่ก็จะสะสมอยู่ในร่างกายและนั่นแหละค่ะ จึงทำให้มีภาวะน้ำตาลในกระแสเลือดมันเกิน จากคาร์โบไฮเดรตนี่เอง ในสำหรับผู้ป่วยไตเสื่อมเรื้อรังระยะท้ายๆ ก็คือระยะ สาม บี ถึง ห้า ไปแล้ว อันเนี้ยยิ่งต้องควบคุม พี่เจี๊ยบเข้าใจว่าเป็นเรื่องยาก เพราะว่าการที่ได้รับคาร์โบไฮเดรตหรือการกินข้าวเข้าไป เรามีความรู้สึกว่าร่างกายเรามีพลังงาน เราชุ่มชื่น เราสดชื่น เรากระชุ่มกระชวย เรามีแรงใช่ไหมคะ แต่ในสำหรับผู้ป่วยโรคไตจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องควบคุมนะคะ เพราะถ้าไม่ควบคุมก็ทำให้ค่าของเสียในร่างกายของเราสะสมมากขึ้น ไตของเราก็จะเสื่อมมากขึ้น และแนะนำอย่างไรล่ะคะ แนะนำแป้งปลอดโปรตีนค่ะ และแป้งปลอดโปรตีนนี้ จัดอยู่ในประเภทอะไรได้บ้าง ก็เช่นวุ้นเส้น หรือเส้นเซี่ยงไฮ้ เส้นเซี่ยงไฮ้อร่อยนะคะ เราสามารถนำสองอย่างนี้มาทำเป็นแทนข้าวได้เลยนะคะ แต่ในสำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะเบาหวาน ร่วมด้วยนั้น ก็แนะนำว่าควรจะใช้เป็นน้ำตาลเทียมแทนน้ำตาลนะคะ ทำให้ร่างกายของผู้ป่วยโรคเบาหวานนี้น้ำตาลไม่เกินขึ้นไปนะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องยากพี่เจี๊ยบเข้าใจ ยากจริงๆสำหรับผู้ป่วยไตเสื่อมและมีภาวะเบาหวานร่วมด้วย ศึกษาให้ดีนะคะ และอะไรล่ะที่เราควรหลีกเลี่ยงนะคะ หลีกเลี่ยง คาร์โบไฮเดรตก็คือ ข้าวเจ้านั่นเองก๋วยเตี๋ยวมักกะโรนีเส้นก็ใหญ่ๆเนาะเนื้อแป้งก็เยอะๆที่สำคัญคือกว่าเขาจะมาเป็นเส้นเส้นเส้นให้เราเขาลีนทั้ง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 ลีนเอาส่วนที่มันเป็นวิตามินและธาตุออกออกหมดแล้วเหลือแต่แป้งเหลือแต่น้ำตาลนะคะให้เราทานเพราะฉะนั้นแป้งพวกนี้มันจึงเป็นแป้งที่มีโปรตีนก็คือให้พลังงานที่ค่อนข้างสูงที่สำคัญคือแปลงไปเป็นน้ำตาลก็สูงด้วยทานมากๆก็จะทำให้ผู้ป่วยนั้นมีภาวะน้ำตาลในกระแสเลือดเกินขึ้นไปอีกนะคะพี่เจี๊ยบมีสารอาหารดีๆในการแนะนำสำหรับผู้ป่วยเบาหวานก็ทานได้ผู้ป่วยโรคไตก็ทานได้ควบคุมได้เป็นอย่างดีฟื้นฟูเซลล์ตับอ่อนให้ปรับสมดุลค่ะสนใจในสารอาหารที่พี่เจี๊ยบแนะนำให้กับผู้ป่วยมากว่า สิบสาม ปีแล้วนะคะก็ติดต่อมาตามราย ไอ ดี ที่พี่เจี๊ยบให้ไว้นี้นะคะสวัสดีค่ะ
ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อได้รับข่าวสารก่อนใครนะคะ